เรื่องราวที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราว ตอนที่ฉันเข้าสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด เรื่องนี้ทำให้ฉันนอนจับไข้หัวโกรนไปหลายคืน เรื่องราวมันมีอยู่ว่า ตอนนั้นฉันเดินไปสอนที่ชั้นสี่ของอาคารหก ซึ่งเป็นอาคารสุดท้ายของโรงเรียน และฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ท่องขึ้นมาว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน สิ่งที่ฉันได้ยิน ฉันคิดว่ามันคือบทกลอนบทหนึ่ง เมื่อฉันหันหลังไปดูก็ไม่พบใคร ฉันคิดว่าฉันอาจจะแค่หูฝาดไปเอง จึงไม่ได้คิดอะไรมาก เอาละจ้ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านบทอาขยาน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็มาอ่านหน้ากระดาน คุณครูจะบวกให้สิบคะแนนเลยนะจ๊ะ โอเค ฝึกอ่านไปนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่ง อยู่เงียบๆนะ อย่าเสียงดังเด้อ
ค่ะคุณครู
มีเวลาท่องแค่คาบนี้แล้วก็คาบหน้านะ รีบๆด้วยนะ
มีเวลาแค่นี้เหรอคะอาจารย์
ใช่จ้ะ
อาจารย์พูดกับใครคะ
อ้าว หนูคนนั้นไง
ใครอ่ะ
เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายัน เสียงใครกันนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนอ่านจบนะคะ จบแล้วค่ะ
โอเค หมดเวลาแล้วนะ ไปทานข้าวได้แล้วจ้ะ พลอย เธอนั่งครุ่นคิด ว่าเสียงที่เธอได้ยินมาตลอด เป็นเสียงของใคร เธอได้ยินเสียงใครมาตลอด ในการท่องกลอนต่างๆ เธอนั่งคิดอยู่นาน จู่ๆ อ้าว คุณครูพลอย ไม่ไปกินข้าวหรอคะ อ้าว อาจารย์นันพัฒน์ เออ ยังไม่หิวนะคะ พอดีมีเรื่องค้างคาใจอะไรบางอย่าง เรื่องอะไรหรอ เสียงผู้หญิงที่ท่องกลอนให้ฉันได้ยินอยู่ตลอด ฉันอยากรู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใครกันแน่ ฉันได้ยินมาตลอดตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาสอนที่นี่แรกๆ จนถึงตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงของผู้หญิงคนนั้นอยู่ ฉันอยากรู้นะคะว่าคือใคร ฉันค้างคาใจมาตลอด แต่ฉันก็ไม่กล้าถามใครที่อยู่ในโรงเรียนนี้หรอก ฉันกลัวเสียมารยาท เออ ไม่รู้ว่าคุณครูนันพัฒน์จะให้คำตอบได้ไหมคะ อ๋อ เสียงของผู้หญิงคนนั้น ฉันก็เคยได้ยินเหมือนกันจ้ะ เป็นเสียงของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนี้เมื่อหลายปีก่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ใครเหรอคะ ใครเหรอคะ ฉันอยากรู้จัง เมื่อหลายปีก่อน มีนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อฝน เธอถูกคัดเลือกไปแข่งที่ต่างจังหวัดเช่นกัน เธอฝึกฝนหนักอย่างมาก เธอฝึกฝนตลอด ช่วงพักเที่ยงหลังจากที่เธอกินข้าวเสร็จ ก็จะมานั่งฝึกซ้อมที่ห้องของเธอ หลายวันที่ผ่านมา เธอซ้อมอย่างหนักหน่วง เพื่อที่จะได้ที่หนึ่งกลับมา อยู่มาวันหนึ่ง เธองีบหลับลงไป เพราะว่าเธอเพลียจากการฝึกซ้อม เวลาต่อมา มีเพื่อนเข้ามาเห็นเธอนอนสลบอยู่ที่โต๊ะ จึงไปตามอาจารย์มา หลังจากที่อาจารย์เข้ามาในห้อง อาจารย์ก็เห็นเธอนั่งฟุบอยู่ที่โต๊ะของเธอ พร้อมกับงานที่เธอต้องไปแข่ง ทุกคนที่ที่เจอเธอเข้าไปดูเธอด้วยความตกใจ เมื่ออาจารย์พลิกร่างของเธอออกมา ก็พบว่าเธอนอนหมดสติไปกับโต๊ะของเธอ ทำให้ทุกคนตกใจมาก เรียกรถพยาบาลในทันที แต่โรงพยาบาลก็ช่วยชีวิตของเธอไม่ได้ โหย น่าเศร้าจังเลยนะคะ ฉันน่ะสงสารเด็กหญิงคนนั้นจริงๆ เฮ้อ อยากได้ที่หนึ่ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิต เธอเสียชีวิตก่อนที่จะไปแข่ง ฉันน่าสงสารเธอจริงๆค่ะ เฮ้อ หลังจากนั้น พลอยก็คอยอุทิศส่วนกุศลให้เด็กหญิงคนนั้นอยู่เสมอ เพื่อที่วิญญาณของเธอจะได้ไปสู่สุคติ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเคยเห็นวิญญาณของฝนอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องโรงเรียนต่างจังหวัด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ